JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวยสายธรรมชาติแบบนี้นะคะ หลายๆท่านชอบมากเลยค่ะ ที่ดินแปลงสวยราคาดีนะคะ อยู่เป็นบ้านพักนะคะ วิวภูเขาค่ะ วิวสวยท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะ พร้อมบ้านหลังน้อยบนเนินเขาค่ะ เนื้อที่ขนาด 3 ไร่นะคะ บรรยากาศที่ร่มรื่นเป็นธรรมชาติ ลมเย็นอากาศดีทำแคมปิ้งได้นะคะ เดินทางก็สะดวกค่ะ ห่างจากถนน 344 บ้านบึงแกงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้น แปลงนี้ตั้งอยู่ในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง นส.4 จค่ะ ขนาด 3 ไร่ ราคาไร่ละ 1,500,000 บาทนะคะ ไร่ละนะคะ เหมาแปลงนี้ก็ประมาณ 4,500,000 บาทค่ะ 3 ไร่นะคะ พร้อมบ้านค่ะ ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และมีสวนเงาะ ทุเรียน พยุง สะเดา มะม่วง สีตัง อยู่บนพื้นที่ด้วยนะคะ วิวภูเขาเต็มตาค่ะ มีน้ำบาดาล มีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สนใจจับจองค่ะ ไม่ว่าจะไว้ทำแคมปิ้ง ไว้พักอาศัย ไว้เป็นบ้านพักต่างอากาศ หรือต่อยอดเป็นธุรกิจนะคะ ท่านก็สามารถติดต่อทักคุยและนัดชมแปลงจริงจากผู้ขายกันได้ตามช่องทางการติดต่อ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ